วิธีการตรวจสอบว่าเพื่อนคนไหนโพสต์และแท็กเรามา ตรวจสอบได้อย่างไรทำยังไง ไปชมกันเลยครับ ครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม ขั้นตอนแรกเราไปที่ Facebook ครับผม จากนั้นก็ไปที่จุด สาม จุดตรงข้างดูแดชบอร์ดนะครับผม เมื่อเข้ามาหน้าการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ จะเห็นคำว่า ตรวจสอบโพสต์และแท็ก แล้วก็คลิกเข้าไปครับผม นี่ก็จะเห็นโพสต์ทั้งหมดที่เพื่อนเราแท็กเรามานะครับผมให้เราตรวจสอบก่อนว่าเราจะทำการเพิ่มลงในโปรไฟล์ของเราหรือไม่ นี่ อย่างอันนี้ก็แล้วเขาก็จะถามว่า อย่างเหมือนอันนี้คือมีคนแท็กผมมานะครับ รูปส้มตำแล้วเขาต้องการให้เราจะซ่อนโพสต์หรือว่าเพิ่มลงในโปรไฟล์เดี๋ยวผมก็เพิ่มลงในโปรไฟล์ มันก็จะไปปรากฏอยู่ใน Facebook ของเรานะครับผมนี่อย่างพี่วีรพลฟาร์มแท็กผมมานะครับผม ผมก็จะเพิ่มลงในโปรไฟล์ แบบนี้ก็จะไปปรากฏในโปรไฟล์ของเรา ลองทำตามดูนะครับผมวิธีการตรวจสอบโพสต์และแท็ก